ในบทนี้เราเรียนบาลีอย่างง่ายๆเป็นพื้นฐาน ท่านที่เคยเรียนบาลีผ่านมาแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวน ท่านที่ไม่เคยเรียนเลย เพิ่งทราบว่านี่คือการเรียนเขียนอ่านบาลีอย่างง่ายๆนะครับ ที่เราอ่านภาษาบาลีกันอยู่ทุกวันนี้อ่านอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา อ่านอิติปิโสภควา คำพวกนี้เนี่ยจะมีอักษรอยู่สองจำพวกก็คือสระกับพยัญชนะ ตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องสระ
สระในภาษาบาลีนะครับมีอยู่แปดตัวใช่ไหมครับ อาอานะครับอา อา อี อี อู อูแล้วก็อะไรครับเอกับโอ นะครับมีอยู่แปดหน่วยเสียงแปดตัวด้วยกันนะครับ สระในภาษาบาลีเนี่ยมีชื่อว่านิสัยทำไมจึงได้ชื่อว่านิสัยนะครับก็ดูไปตามลำดับ อันนี้เป็นหลักฐานจากคัมภีร์ปทรูปสิทธินะครับ สูตรที่สามหน้าที่สี่นะครับ แปลง่ายๆนะครับ บรรดาอักษรเหล่านั้นอักษรมีกี่ตัวครับภาษาบาลีมีทั้งหมดสี่สิบเอ็ดตัวนะ บรรดาอักษรเหล่านั้นนะครับ อักขระนะครับ มีอาอักษรเป็นต้นมีโอเป็นที่สุดแปดตัวชื่อว่าสระนะครับ อันนี้ความหมายของสระมีอยู่สองความหมายนะครับสรันติคัจฉันตีติสรา อักษรเหล่าใด ย่อมออกเสียงได้คือเป็นไปได้เพราะเหตุนั้นอักษรเหล่านั้นชื่อว่าสระ อันนี้ความหมายที่หนึ่งความหมายที่หนึ่งแปลว่าออกเสียงได้เองนะครับออกเสียงได้เองชื่อว่าสระ ความหมายที่สองพยัญชเนสาเรนตีติสรา อักษรเหล่าใดยังพยัญชนะทั้งหลายย่อมให้ออกเสียงได้เพราะเหตุนั้นอักษรเหล่านั้นชื่อว่าสระ เพราะฉะนั้นสรุปตอนนี้ก็คือว่าที่ได้ชื่อว่าสระเพราะหนึ่งออกเสียงตามลำพังได้ด้วยตนเอง สองทำพยัญชนะให้ออกเสียงได้ ตรงนี้แหละครับความหมายที่สองเนี่ยสระจึงได้ชื่อว่านิสัยนะครับสระได้ชื่อว่านิสัยเพราะทำพยัญชนะให้ออกเสียงได้นะครับ สระได้ชื่อว่านิสัยเพราะเป็นที่อาศัยของพยัญชนะทำพยัญชนะให้ออกเสียงได้ นักเรียนดูตัวอย่างนะครับ อันนี้คือตัวอะไรครับตัวกะ ที่เราอ่านกะได้เพราะว่าในกอไก่เนี่ยมีตัวอะไรครับมีพยัญชนะก็คือกอไก่กับสระอะไรกับสระอะ ถ้ามีอย่างนี้นะครับถ้าเขียนอย่างนี้ออกเสียงไม่ได้นะ นะครับนี่เนี่ยพยัญชนะออกเสียงไม่ได้ถ้าใส่จุดข้างล่างนี่จะไม่มีเสียงครับอ่านไม่ได้เลย นะครับคือคือคือเนี่ยนะครับไม่มีเสียง แต่ที่เราอ่านกาคาคะคะงะเพราะมีอะไรครับเพราะมีอะอยู่นะครับเช่นเดียวกันขาตัวนี้มีอักษรอะไรครับมีขอไข่ใส่จุดแล้วก็อะไรครับสระอะเห็นไหมครับ ทำไมเวลาแยกออกกันสระมาวางอยู่ข้างหลังสระจะวางอยู่ข้างหลังให้ไปดูวิธีเขียนพยัญชนะนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้ณขณะนี้ก็คือว่า สระได้ชื่อว่านิสัยเพราะเป็นที่อาศัยของพยัญชนะทำพยัญชนะให้ออกเสียงได้นั่นเอง สระในภาษาบาลีจะมีอยู่กี่เสียงครับ มีแปดตัวแปดเสียงนั่นแหละนะครับคืออา อา อี อี อู อู เอแล้วก็โอนะครับ อันนี้บาลีอักษรไทยนะที่เราเรียนในประเทศไทยก็คือบาลีอักษรไทย นะครับ ทีนี้เรามาศึกษาเรื่องระดับการออกเสียงนะครับ ระดับการออกเสียงของอักษร สระบาลีเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับแบบเสียงสั้นเรียกว่ารัสสะกับแบบ ทีฆะนะครับ ระดับการออกเสียงในคัมภีร์ท่านจะว่าไว้เป็นมาตรานะครับ มัตตาสัทโทเจทะอัชราสังคาตะนะครับอัชราสังคาตะอัก ขินีมีลนะสังขาตังกาลังวัฏติ นะครับ อาคำแปลอยู่นี่นะครับหนึ่งมาตรานะครับคำว่ามาตราเนี่ยนะครับ เท่ากับระยะชั่วดีดนิ้วมือปกติ หรือกระพริบตาปกตินี่หนึ่งครั้ง ก็คือหนึ่งมาตราเนี่ยเท่ากับเราดีดนิ้วมือนะครับดีดนิ้วมือปกติลองดีดดูนะครับดีดนิ้วมือปกติหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือหนึ่งมาตราหรือเรากระพริบตาปกตินะครับกระพริบตาของคนปกติเนี่ยเท่ากับหนึ่งมาตรา นะครับอัชราสังคาตาก็คือดีดนิ้ว อาคีนะครับอาคีนีมีละนะก็คือกระพริบตานะครับ ทีนี้ระดับการออกเสียงสระในภาษาบาลีมีสองระดับดังที่กล่าวแล้วนะครับระดับที่หนึ่งก็คือหนึ่งมาตรา ก็คือเสียงสั้นๆมีกี่ตัวสามตัวเท่านั้นนะคืออา อี โออันนี้ครับเรียกว่ารัสสะสระรัสสะเสียงสั้นหนึ่งมาตรา เพราะฉะนั้นถามว่า อ่านอาอีอูอ่านเร็วเท่าไหนนะครับหนึ่งมาตราก็คืออ่านอะเนี่ยเท่ากับดีดนิ้วมือดีดนิ้วมือดูนะครับแล้วก็เอาออกเสียงอะอะ อะนะครับอีเนี่ยเท่ากับดีดนิ้วมือนะครับเท่ากับดีดนิ้วมือ สระเสียงยาวเรียกว่าทีฆะ อา อี อู เอ โอ ยาวเท่าไหนครับเวลาเราอ่านอาเนี่ยเสียงยาวเท่าไหนครับ ก็ต้องยาวเท่ากับสองมาตรา สองมาตราเท่าไหนล่ะก็เท่ากับกับพริบตาติดต่อกันกี่ครั้งสองครั้งหรือ อ่านอาสองมาตราก็เท่ากับเราดีดนิ้วมือติดต่อกันสองครั้งนะครับอันนี้คือสระเสียงยาวเพราะฉะนั้นสรุปก็คือ สระในภาษาบาลีจะมีหนึ่งสระรัสสะคืออะอิอุสองสระทีฆะคืออาอีอูเอโอ รัสสะมีกี่ตัวสามตัวทีฆะมีกี่ตัวห้าตัวนะครับ ครุสี่ประเภทนะครับลหุมีอยู่ประเภทเดียว ครุคืออะไรนะครับครุก็คือคำที่ออกเสียงหนักๆลหุคืออะไรลหุก็คือคำที่ออกเสียงเบา นะครับทีนี้เราก็มาดูครุสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่ง สระทีฆะทั้งหมด จัดเป็นครุนะครับสระทีฆะทั้งหมดในภาษาบาลีมีอยู่กี่ตัวครับมีอยู่ห้าตัวคือ R E U A O ทั้งหมดเนี่ยครับเรียกว่าครุ หรือสระทีฆะ เป็นที่อาศัยของพยัญชนะ นะครับก็จัดเป็นครุ คำว่าครุหรือละหุเนี่ยนะครับต้องจำไว้เสมอว่าท่านกำหนดนับเฉพาะสระเท่านั้นนะครับ เช่นพามีสระอะไรครับมีสระอา ก็จัดเป็นครุ คีมีสระอีก็จัดเป็นครุ เส มีสระเอโค มีสระโอนามีสระอาโคมีสระโอ เนี่ยครับก็เรียกว่าเป็นครุ R E A O R O พวกเนี้ย นะครับเป็นครุประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองสระรัสสะมีพยัญชนะสังโยคอยู่หลัง นะครับสระรัสสะมีพยัญชนะสังโยคอยู่หลังยังไงเรามาดูนะครับ มันเตติ ตัวไหนเป็นสระรัสสะครับ เนี่ยครับตรงมะเนี่ย มะเนี่ยมี มะกับสระอะไรครับกับสระอะเห็นไหมครับพยัญชนะล้วนๆก็ใส่จุดมีสระอะ ตรงนี้ครับอะตรงนี้เนี่ยเป็นสระรัสสะโดยสภาพแล้วเนี่ยจะต้องเป็นละหุแต่ มีพยัญชนะสังโยคอยู่ข้างหลัง พยัญชนะสังโยคคืออะไรก็คือการเขียนพยัญชนะที่ไม่มีสระนะครับณเนี่ยซ้อนตะอยู่ นะครับณซ้อนตะอยู่อย่างนี้สระอะเป็นที่อาศัยของมะเนี่ยก็เป็นครุ นะครับ มาดูต่อไปอีก สระอะไรครับสระอิ นะครับ เจเนี่ยครับพยัญชนะล้วนๆแล้วก็สระอะไรสระอิสระอิตรงนี้แหละครับ มีพยัญชนะสังโยคอยู่ข้างหลังอย่างนี้เอโดยสภาพเดิมเป็นละโหแต่ถ้ามีสังโยคอยู่ข้างหลังเป็นครุทันทีนะครับ ดูต่อไปอีกนะครับ สระอะไรครับสระอุ อาเอโอนะครับสระอุ โทเนี่ยครับแยกออกมาเป็นท่ากับสระอุ โอตัวนี้โดยสภาพเดิมเป็นอะไรเป็นละหุ แต่มีสังโยคก็คือการเขียนซ้อนพยัญชนะอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ พยัญชนะซ้อนกันอยู่ข้างหลังอย่างนี้โอ จัดเป็นครุ นี่คือครุประเภทที่สอง มาดูครุประเภทที่สามครุประเภทที่สามคือ สระรัสะมีนิคหิตอยู่หลัง นะครับสระรัสะมีนิคหิตอยู่หลังยังไงดูเนี่ยครับดูหังเนี่ย หางเนี่ยแยกออกมาเป็นหา พยัญชนะ หางมีสระอะไรครับมีสระอาแล้วก็มีอะไรอีกมีนิคหิตเพราะฉะนั้นหางตัวเดียวเนี่ยครับหางคำเดียวพยางค์เดียวเนี่ยมีอักษรอยู่กี่ตัว สามตัวหนึ่งพยัญชนะ สองสระอะแล้วก็สามพยัญชนะก็คือนิคหิต อาตัวเนี้ยครับมีนิคหิตอยู่ข้างหลังอย่างเนี้ย อาตัวเนี้ยโดยสภาพเดิมเป็นละโหแต่ถ้ามีนิคหิตอยู่ข้างหลังอย่างนี้อาก็จัดเป็นละหุนะครับตรงเนี้ยเป็นละหุทันทีเออเป็นครุนะครับเป็นครุ สระรัสสามีนิคหิตอยู่ข้างหลังอย่างนี้เป็นครุ นะครับอ้าวมาดูสระอุบ้างตุงเนี่ยครับ แยกออกมาเป็นอะไรครับแยกออกมาเป็นตะพยัญชนะ ตุงมีสระอะไรครับมีสระอุนะครับมีสระอุแล้วมีอะไรครับมี นิคหิต นะครับ ตรงเนี่ยมีอักษรอยู่สามตัวเช่นเดียวกับหังเนี่ยครับตรงมีอักษรอยู่สามตัวคือตาพยัญชนะ อุสระแล้วก็นิคหิต สระอุโดยสภาพเดิมของมันเนี่ยการเขียนเดียวๆของมันอย่างนี้มันจะต้องเป็น ละหุ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามมีนิคหิตอยู่ข้างหลังอย่างนี้ โอตัวนี้จัดเป็นครุทันที เช่นเดียวกับอาตัวนี้จัดเป็นครุทันทีเพราะมีนิคหิตนิคหิตอยู่ข้างหลัง เรามาดูสิง นะครับสิงนะครับแยกมาข้างบน สิงตัวนี้แยกออกมาเป็นสาพยัญชนะ ล้วนๆภาษาไทยเขียนจะต้องใส่จุดอยู่ข้างล่างแล้วสระอะไรสระอี แล้วอะไรครับแล้วก็นิคหิตนะครับ สระอีโดยสภาพเดิมของมันจะต้องเป็นละโหแต่เมื่อใดก็ตามมีนิคหิตอยู่ข้างหลังอย่างนี้อีจัดเป็นครุทันทีเห็นไหมครับ ครุประเภทที่สี่สระรัสสะมีนิคหิตอยู่หลังจัดเป็นครุก็คือ อัง อุงอิงนี่เห็นไหมครับ อังอุงอิงเนี่ยหังตุงสิงเนี่ยพวกนี้นะครับจัดเป็นครุออกเสียงหนักนะครับหังตุงสิงออกเสียงหนัก ต่อไปครุประเภทที่สี่สระรัสสะอยู่ท้ายบาทคาถา เนี่ยครับเป็นคาถานะยันทุนนิเมตังอวมังคลันจโยจามนาโปสกุณาสสัทโท ที่เราสวดมนต์กันนะครับยันทุนนิมิตตังอวมังคลันจะตัวนี้ครับ เนี่ยท้ายบาทนี่หนึ่งบาทยันทุนนิมิตตังอวมังคลันจะหนึ่งบาท นะครับ สระรัสสะตัวนี้ครับ จาตัวนี้นะครับแยกออกมาเป็นอะไรเป็นจากับสระอะตัวนี้ครับ จาพยัญชนะล้วนๆภาษาไทยจะต้องใส่จุดแต่ที่ไม่เห็นจุดเพราะมันมีสระอะไรมีสระอะ อาตัวนี้อยู่ท้ายบาทคาถาท่านจัดเป็นครุได้เพราะฉะนั้นครุทั้งสี่ประเภทหนึ่ง สอง สาม สี่ ครุธรรมชาติดั้งเดิมก็คือข้อเดียวครับ ส่วนข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่เป็นรัสสะเป็นรัสสะเป็นรัสสะ แต่มีเงื่อนไข มีพยัญชนะสังโยคอยู่หลังมีนิคหิตอยู่หลังอยู่ท้ายบาทคาถาจะก็จัดเป็นครุ เฮละหุก็คืออะไรก็คือคำที่ออกเสียงเบา ก็คือสระรัสสะทั้งหมดนอกเหนือจากครุสี่ข้างต้นนอกเหนือจากกฎข้างต้นเนี่ยครับจัดเป็นละหุเอามาดูตัวอย่าง มาไล่ดูตัวอย่างทั้งหมดเลยนะครับเป็นการซักซ้อมทั้งคำที่เป็นครุและละหุ ปะ สระอะไรครับสระอะเป็นอะไรเป็นละหุ นะครับ อย่าลืมว่าคารุหรือละหุท่านกำหนดเฉพาะสระเท่านั้นพยัญชนะท่านไม่ได้มาเป็นเงื่อนไขนะครับ คารุละหุกำหนดเฉพาะสระอ่าต่อไปเต สระอะไรครับสระอิเป็นละหุ สังสระอะไรครับสระอะมีสังโยกอยู่ข้างหลัง สระอะตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็นคารุประเภทที่สอง ขาเป็นอะไรครับเป็นคารุประเภทที่หนึ่ง โยเป็นคารุประเภทที่หนึ่ง นิสระอะไรครับสระอิเป็นละหุ โสสระโอเป็นครุประเภทที่หนึ่ง ปะนี่ครับสระอะไรครับสระอะมีอะไรครับมีสังโยคอยู่ข้างหลัง ตัวนี้เป็นครุประเภทที่สอง นะครับตาเป็นอะไรครับเป็นสระอาเป็นละหุเห็นไหมครับเนี่ยตาเนี่ยเป็นสระอะนะครับเป็นละหุ จีสระอะไรครับสระอีเป็นครุประเภทที่หนึ่ง วะสระอะไรครับสระอาเป็นละหุ รัง สระอะไรครับสระอะมีนี่ก็เหตุอยู่เบื้องหลังเป็นครุประเภทที่สามนะครับ ปะนะครับปะสระอะไรสระอาเป็นละหุ ติสระเอเป็นละหุ เสสระเอเป็นครุ วา สระอาเป็นครุ มิสระเอเป็นละหุนะครับไม่ใช่บาทไม่ใช่ท้ายบาทคาถานะครับมิเนี่ยสระเอก็เป็นละหุเห็นไหมครับ การกำหนดคำที่เป็นคารุหรือละหุท่านกำหนดเฉพาะสระเท่านั้นไม่ได้นับพยัญชนะอย่างเช่นเมเนี่ย ท่านไม่ได้นับว่ามะเป็นอะไรเป็นคารุหรือละหุนะครับท่านกำหนดเฉพาะสระอี นะครับสระอาสระเอสระอีสระอา ยกเว้นเนี่ยสระอะเนี่ยสระอา ตัวนี้เป็นคารุโดยมีเงื่อนไขว่ามีพยัญชนะซ้อนกันอยู่ข้างหลัง ในหัวข้อสระที่เป็นสวรรณะนะครับ อสวรรณะแล้วก็สังยุตตะเนี่ยจะได้อธิบายรวมกันนะครับ อธิบายรวมกันว่าสวรรณะคืออะไรอสวรรณะคืออะไรสังยุตตะคืออะไรนะครับ คำว่าสวรรณะแปลว่ามีวรรณะเดียวกันสะแปลว่าเดียวกันหรือสหะแปลว่าพร้อมกันนะครับวรรณะแปลว่าฐานที่เกิดหรือผิวพรรณเดียวกัน เพราะฉะนั้นสวรรณะก็แปลว่าสระที่เกิดในฐานเดียวกัน มีทั้งหมดสามวรรณะนะครับ คือหนึ่งนะครับหนึ่งอาอา เกิดฐานเดียวกันก็คือเนี่ยครับอาอาเกิดที่ฐานคอเนี่ยลองอ้าปากดูสิครับอ้าปากแล้วก็อ่านอาอาเห็นไหมครับเกิดที่คอเนี่ยอากับ อาเกิดฐานเดียวกันก็เรียกว่าอวรรณะ เอเอนะครับเอเอเกิดฐานเดียวกันก็คือเพดานตรงนี้ครับ เอเอนะครับ เอกับอีเกิดที่เพดานก็เรียกว่าอิวรรณะเกิดฐานเดียวกันนะครับ ต่อไปสระวรรณะที่สามนะครับวรรณะที่สามก็คืออุอูเกิดฐานเดียวกันก็คือเกิดที่ริมฝีปากนี่ครับอุอูเกิดตรงนี้ นะ เพราะฉะนั้นสระที่เกิดในฐานเดียวกันก็มีอาอาเรียกว่าอวรรณะ เอเอเรียกว่าอิวรรณะโอโอเรียกว่าอุวรรณะเพราะฉะนั้นสระสวรรณะ จบเข้าใจนะครับสวรรณะก็คือสระที่เกิดในฐานเดียวกัน ต่อมามาดูชนิดที่สองอสวรรณะ ตัวนี้สวัณณะแปลว่าเกิดฐานเดียวกันอสวัณณะแปลว่าสระที่ไม่มี ฐานเกิดร่วมกับตัวใดๆนะครับอสวัณณะแปลว่าไม่มีฐานเกิดร่วมกับตัวใดๆเพราะ A เนี่ยครับ A เนี่ยเกิดจากการอะกับอิเป็น A นะครับ เพราะฉะนั้น A เกิดจากตรงนี้ครับ A อันนี้คือ A นะ A เกิดจาก การอ่าน A กับอะไรครับอ่านกับ E เป็นอะไรเป็น A นะครับ A กับ E เป็น A นะครับ เดี๋ยวผมลบก่อนนะจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ A ผ่านไปนะครับเกิดจากการอ่าน A กับ E O เกิดจากตรงนี้ครับ O นะ O อ้าวเขียน O ลงไป O เกิดจากการอ่าน A กับ O นะครับอ่าน A กับ U เนี่ยผสมกันเป็นอะไรครับเป็น O A กับ U ไปเป็น O เพราะฉะนั้นสองตัวเนี่ยครับ นอกจากจะได้ชื่อว่าอสวัณณะแล้วยังได้ชื่อว่าสังยุตตะ นะยังได้ชื่อว่าสังยุตตะ นะครับสังยุตตะแปลว่าประกอบ นั่นก็คือการอ่านอากับอีเป็น A อากับอุเป็น O นะครับสวัณณะอสวัณณะสังยุตตะเข้าใจแล้วนะครับทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ กวเจสังโยคปุพาเอกาโรการารสาอิวะวุจจันเตอันนี้อยู่ในคัมภีร์ปัทรูปสิทธิอ้างหลักฐานหน่อย นะครับ นั่นก็คือ A กับ O นะครับ A O สองตัวเนี่ยครับ สังโยคบุพาถ้าอยู่หน้าสังโยค A กับ O ถ้าอยู่หน้าสังโยคให้ออกเสียงเหมือนกับเป็นรัสสะ เอาละสิครับเข้าใจแล้วนะสระรัสสะก็คือ R E U สระเทค่ามีกี่ตัวห้าตัวใช่ไหม R E U A แล้วก็ O แต่ A O เนี่ยครับสองตัวเนี่ยถ้ามีเงื่อนไขว่า นะครับอยู่หน้าสังโยคนะครับถ้ามีเงื่อนไขว่าอยู่หน้าสังโยค A O จะต้องออกเสียงเป็นเหมือนรัสสะ เช่นเนี่ยครับ ตถะเนี่ย ตาซ้อนถะท่านเรียกว่าสังโยค A อยู่ข้างหน้าอย่างเนี้ย A จะอ่าน A ไม่ได้แล้วนะครับจะอ่านเอถะไม่ได้นะตัวนี้ต้องอ่านว่าเอถะเอถะคือตัวนี้ต้องอ่านเป็นเหมือนกับรัสสะ คืออ่านเร็วๆนะครับเอถะ สระเอนี่เหมือนกันครับอยู่หน้าพยัญชนะสังโยคก็คือยะซ้อนยะเนี่ยนะครับสระเอตัวนี้ต้องอ่านว่าซีโยไม่ใช่เสยโยไม่ใช่ไสโยนะต้องอ่านว่าซีโยซีโยนะครับ A ตัวเนี้ย ต้องอ่านเป็นเหมือนรัสสะก็คือ A เกิดจากอากับ E ไปเป็น A เพราะฉะนั้นอ่านเป็นรัสสะก็คืออ่านเร็วๆให้เป็นอากับอิผสมกันนะครับ สนธินะครับสนธิเนี่ยนะครับ สระโอ ตัวนี้อยู่หน้าอะไรครับอยู่หน้าตถิ นะตาสอนฐานนี้เรียกว่าสังโยค นะครับถ้ายังไม่เข้าใจสังโยคก็ให้เปิดไปดูบทว่าด้วยเรื่องสังโยคนะครับ ตัวนี้ไม่ได้อ่านว่าโสถินะนะตัวนี้ต้องอ่านว่าสุทธิสุทธินะครับสุทธิอ่านเร็วๆเหมือนกับเป็นรัสสะ นะครับอันนี้คือ A O อยู่หน้าสังโยคนะครับให้อ่านเป็นเหมือนรัสสะ
ที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลายท่านที่ เป็นนักเรียนใหม่ หลายท่านที่ไม่เคยเรียนภาษาบาลีมาเลยเนี่ย แรกๆอาจจะดูเข้าใจนะ อะคู่กับอาอ๋อมันเกิดที่คอ นะอาอานี่นี่มันคู่กันเพียงแค่เราอ้าปากแล้วก็เปล่งลมออกมานี่อาอามันก็เกิดแล้วเกิดเสียงแล้วอาอานี่เป็นคู่ที่หนึ่ง อีอีคู่ที่สองเกิดที่เพดาน อูอูคู่ที่สามเกิดที่ริมฝีปาก แต่ว่ามีอักษรอยู่สองตัวนะมีอักษรอยู่สองตัวในภาษาบาลีภาษามคธเนี่ย ก็คือ A กับ O สระ A เนี่ย ในหนังสือท่านเรียกว่าเป็นสังยุตตสระ A สังยุตตสระก็คือเวลาอ่าน A เนี่ยมันมันมันเป็นเสียงที่มาจากอะกับอีผสมกันท่านบอกอย่างนั้นนะ อะกับอีผสมกันเป็น A อะกับอูผสมกันเป็น O ทีนี้ที่เราเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะเวลาเราสวดมนต์ นะในในในหนังสือสวดมนต์ที่เราสวดกันนะนะ นะปาหุเนยโย ทักขิเนยโยนะที่เราสวดกันนะนะอาหุเนยโย ปาหุเนยโย พึงทราบว่าเราออกเสียงไม่ถูกนะเราออกเสียงไม่ถูกเพราะสระเอยในภาษาบาลีไม่มี แล้วบางท่านก็ออกเสียงเป็นใน อาหุนยโย ปาหุนยโย พึงทราบว่าออกเสียงเป็นเอยก็ไม่ถูก ออกเสียงเป็นไอก็ไม่ถูก ต้องออกเสียงสระเอเป็นรักษา ยุ่งละสตินี่ออกเสียงเป็นรักษายังไง ก็ต้องออกเสียงคืนไปที่ฐานเดิม เอมันเกิดมาจาก อากับอีผสมกันเป็นเอเพราะฉะนั้นต้องอ่านเป็นรักษาก็คือเป็นเอ็ด เป็นเอ็ด อย่างเช่นเอทะที่เราเจอกันเมื่อสักครู่ในคลิปเนี่ยออกเสียงเป็นเอ เอทะเอทะ เพราะฉะนั้นปาหุนโยที่ถูกก็ต้องออกเป็นปาหุนิโยปาหุนิโยคือจะออกเป็นอีก็ไม่ใช่จะเป็นอาก็ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่ไอ ไม่ใช่เอ่ย ปาหุนิโย ทักขินิโยเนี่ยต้องอ่านอย่างนั้น อาหุนิโย ปาหุนิโย คือไม่ใช่เอ่ยไม่ใช่ไอแต่เป็นการออกเสียงให้สั้นให้เร็ว เอ กับ โอ ถ้าอยู่หน้าสังโยคต้องอ่าน เอ เป็น เอ โอ ต้องอ่านเป็นโอ เนะโสทีเนะอ่านผิดนะที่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 เราออกเสียงเป็นโสทีเพราะสระโอดไม่มี ต้องอ่านเป็นสุทธิ คือจะอ่านเป็นโอก็ไม่ใช่เป็นโอก็ไม่ใช่นะเป็นอะก็ไม่ใช่เป็นโอก็ไม่ใช่ต้องอ่านเป็นสุทธิสุทธิสุทธินะนะ ต่อไปนี้เราต้องออกเสียงให้ถูกนะ ปาหุนิโย อาหุนิโยนี่ต้องออกเสียงเป็นรัสสะอย่างนี้ครับอันนี้คือ A กับ O สำหรับนักเรียนใหม่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะได้ทบทวนด้วยนะครับ